ครับคลิปที่ 4 นะครับ เปิดเตา เผาถ่านครั้งที่ 14 ไม้ที่ใช้คือสะเดาช้างการเรียงไม้ก็เรียงแบบแนวนอน เผาไม่ได้อบนะครับเผาแบบเหมือนกับที่เขาเผากันเลย โยนไฟใส่เข้าไป แล้วก็ลุยกันเลยนะครับ ใช้เวลาเผาตั้งแต่ตี 3ถึงบ่าย 3นะครับ ก็ มีปัญหาอุปสรรคก็คือไฟดับไปช่วงหนึ่งเกือบดับไฟเกือบดับ มาดูถ่านลักษณะของถ่านสะเดาช้างกันนะครับ ไม้สะเดาช้างที่ใช้เนี่ยมันแตกต่างขนาด ไม้ส่วนใหญ่จะขนาดประมาณนี้นะครับ ไม้เล็กๆเนี่ย คือจุดเอาถ่านของเราเนี่ยมันก็ยังให้ถ่านที่โอเคนะพูดถึงเตานะ แต่ลักษณะของตัวไม้สะเดาช้างเนี่ย ถ้าเป็นไม้ท่อนใหญ่ผมลองวัดความต้านทานดู ไม้ท่อนใหญ่ที่อยู่ด้านบนนะเราใส่ไว้ด้านบนเนี่ย ความต้านทานจะอยู่ที่ประมาณ จิ้มลงไปเนี่ยนะครับ ประมาณ เห็นไหม10 กว่า 20 กว่า โอห์มนะครับ ไม้ท่อนใหญ่นะ แต่ว่าไม้ท่อนอื่นๆเนี่ย ไม่ขึ้นนะครับ ต้องปรับไประดับ อ่านเป็นกิโลอ่ะถึงจะขึ้น เดี๋ยวผมลองอ่านวัดอันนี้ดูนะครับ ท่านเห็นหรือเปล่า วางนี้นะ ไม่เห็น เห็นไหมความต้านทานแม้จะปรับไประดับแม็กซิมัม200 กิโลก็ยังไม่ขึ้น แต่บางอัน ก็ประมาณ อันนี้คือหน่วยเป็นกิโลนะครับไม่ใช่โอห์มนะครับ75 76 กิโลโอห์มอะไรประมาณเนี้ย โดยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณนี้ เนี่ย42 43 กิโลโอห์มนะครับ วัดหัวท้ายนี่ไม่เห็นเลยนะครับ แต่ว่า คือความต้านทานไม่ขึ้นเหมือนไม้ไผ่ถ้าเราเปรียบเทียบกับไม้ไผ่แต่ว่าเท่าที่ผมดูลักษณะมือก็ไม่ได้ดำมากเห็นไหมครับ ไม่เหมือนถ่านที่เผาจากเตาไพโรไลซิสนะครับอันนั้นดำปีเลย แต่ตัวนี้ลักษณะมือเราที่จับเนี่ยมันไม่ดำ ลักษณะตัวเนื้อถ่านก็ดูแกร่งดูไม่ดูมันวาวอ่ะมันวาวเห็นไหม นะครับ น้ำหนักเบา เบาหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเบา40 43 4 36 กิโลโอห์มประมาณนี้ ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับไอ้ท่อนใหญ่ท่อนเล็กหรือเปล่าหมายความว่าถ้าเป็นท่อนใหญ่แบบนี้ เพราะว่าเราเอาท่อนใหญ่ไว้ข้างบน วัดตัวนี้ได้เห็นไหมได้ ความต้านทานต่ำอ่ะ เนี่ยได้10 กว่าโอห์มเองครับเนี่ย10 กว่าโอห์มเอง ในตัวที่ท่อนใหญ่ๆ แต่ท่อนเล็กเนี่ย อันนี้ท่อนใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นถ่าน 100% นะครับถ่านสุก 100% เนี่ยไม่ขึ้นไหม ประมาณ2 กิโล 5-6 กิโล เปลือกตรงพื้นที่เอาถ่านเนี่ยเปลือกก็ยังเป็นเปลือกอยู่มันเหมือนถูกอบอะแหละ ตัวเนี้ย แต่ว่าพื้นที่ข้างบนก็จะเป็นเห็นเหมือน ตัวเคลือบขาวๆแบบเนี้ย เหมือนไฟเหมือนติดไฟ ก็ถามว่าได้เยอะไหมเดี๋ยวต้องดูเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ฟืนเต็มที่เรามีฟืนจำกัด คือมันไม่ได้เรียงอัดเต็มที่นะ แต่ เรียกได้ว่าถ่านปิ้งย่างคุณภาพสูงหรือเปล่า เดี๋ยวจะทดลอง เอาไปใช้ดู ว่า มันมี การแตกเป็นประกายหรือเปล่ามีกลิ่นมีควันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ลักษณะของถ่านก็ มันก็หักแตกออกมาเป็นอันๆนะครับ เนี่ย ก็แตก โอเค สะเดาช้าง เป็นถ่านได้แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปลองดูว่าการให้ค่าความร้อนกับ อันนี้เท่าไหร่ความต้านทานอยู่เป็นระดับกิโลโอห์มนะครับเป็นระดับกิโลโอห์มแต่ว่าก็มีบางอัน ท่อนใหญ่ๆ ท่อนใหญ่หมายถึงอย่างเงี้ยขนาดใหญ่ที่สุดอันนี้เป็นไม้ 4 นิ้วนะครับใหญ่สุดคือไม้4 นิ้ว แต่ว่ามันเป็นไอ้ท่อนบนสุดเลยจะมีลักษณะอาการ เป็นขี้เถ้าคลุมมัน นะครับ ท่อนบนสุดเนี่ยอุณหภูมิก็ความต้านทานก็ ต่ำลงไปที่30แต่ว่ามีเพียงบางท่อนเท่านั้นมีท่อนใหญ่แค่2ท่อนนะครับเตานี้ โอเคครับสวัสดีครับ